สวัสดีจ้าพี่น้อง หลายมื้อบ่เห็นแม่ ค่ายาก ยากนำงัวนำควายยากนำหอบเฟียง ยากนำ
ไปเอาเฟี้ยง เรื่องเกี่ยวเขา
หากระสอบ กระสอบก็บ่ทันได้มี
สอบมันมีแรงไปใส่มาใส่จุดที่มาเขา
ขาดหมดพี่น้อง
หนูกัดมัน
กระสอบ ซื้อซุปี ปีหนึ่งก็บ่น้อยบาทปานนี้ รอรถลงไป รถบ่ทันได้ลงกินข้าวกับหยัง
ขาไก่
ขาไก่น่องหนึ่งพ่อใหญ่ เพิ่นเลี้ยงปู่ย่า
เจ้าเลี้ยงปูตามเจ้า
ได้มาน่องหนึ่งมาแบ่งกันคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็กินแล้ว กินแล้วไป สะเดาะเคราะห์ให้เขาเจ้า
เกี่ยวก็จะเกี่ยว ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวบานที่บ่มีสอบใส่มาแล้ว
สอบมันบ่มีสอบ
สอบก็อึด บ่อึดดอกข้าวถึงบ่มีหน้าซื้อ ไปหาอยู่ สอบ บิ๊กไก่นี่หลายอยู่เด้ แต่แห่งหนูเอาไว้หนูจ๋อเบิดหนู
เฮาบ่ได้อันนั้นมันบ่แม่นว่าอิหยังก่อสอบมันพลอยเนาะ
จ๋อเข่าเฮา
มันบาง
เท่กะ
อืม
เท่กะกัด เอาไว้ค่าสอบกะกัด
จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งหนูจั่งนกทั้งตาข่ายเด้พี่น้องตาข่ายก็เอา
แม่น แต่ใครก็อ้อมทั้งเราเพิ่น
อ้อมเด้เทิงเล้า มันยังเข้าได้จั่งใดเอาจ๋อกินของเรา
ว่าเสียไว้หน้าหลวงพ่อเนี่ย เฮ็ดเราเฮ็ดหยัง ก็เธอเสียไว้เราเก่าอยู่ในบ้านเท่าก่อน
มันพอได้แล้ว
ตอนนี้บ่ค่อยเห็นปานวนดอกเพราะว่าปานวนไปทง
ไปทุ่งแล่นออกแล่นเข้าอยู่
แล่นออกแล่นเข้าอยู่ หารถ บนหารถดอกรถนั่นไปเว้าเขาคิ้วไว้แล้ว
รถพญาพงคือเก่าบ่
แม่น ค่าเกี่ยวเจ็ดร้อยห้าสิบอยู่ในปีนี้
ไล่ละ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
มันเข้าน้ำเด้พี่น้องมันมีน้ำ
เขามันน้ำน้ำเบิดทุกหม่องเลยพี่น้องว่าเขาเจ้าสิเอา ทั้งเขามันล่ม มันฟ้าผ้าอยู่บางหัน โลบล่มไปเบิดเลย นี่เขาเจ้าพยานแล้วเขาเจ้ามีรถหน้าอย่างของ
รถเจ้าของเขาเจ้าก็โอ้คราวเดียวเด้มื้อวานนี่ แล้วหมดเลยแม่น
สองขั้นเขาเจ้าแลน เอ้าว่ามีรถเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปนวดถือเลขลอตเตอรี่กัน
ก็ต้องรอ
จะออกดอก
<laughs> ออกรถเกี่ยวติ
อืมออกรถเจ้าลุงไก่เฮงเที่ยวว่าหายอยู่
ออกรถเกี่ยว
เที่ยวเบาเที่ยวหัวควันกันอยู่ มันเจอแม่ตาหน้าเฮานี่แม่เฮา
ออกมาเกี่ยวแต่นาเจ้าของนี่บ่
อืม
<laughs> ยามยามตกปีมาหาเงินไสล่ะจ่ายบัดนี้ติเกี่ยวแต่นาเจ้าของ
บ่ซื้อเงินสดได้ออกซื้อลอตเตอรี่
อ๋อโอ้ถูกลอตเตอรี่ลืม
บ่แม่นว่าสิได้ซื้อเงินพร้อมเด้อ
โอ้ลืมลืมบ่เป็นหนี้
ยังว่าลอตเตอรี่
<laughs>
จักล้านน่ะสิบสองล้านว่าฝัน
ใบ ใบละจักล้านใบละหกล้าน
ถือสิบสองล้าน
เออ
ถือสิบสองล้านก็สิให้ลูก ให้ลูกไปซะ
ปิดหนี้รถ
จักล้านปิดหนี้รถ
<laughs>
สิออกคันใหม่ให้
เหมือน
ก็ให้น้องแบนไปแต่งเมียซะจักล้าน
บู๊ยบ่ลืมหลานเด้โพดโพเนาะ
ให้น้องไม้น้องพิมพ์ผู้ละล้าน
เออเจ้าของ
จะขวางเอา
บวชชีอยู่วัด
<laughs> บวชที่หัวอยู่วัด
<laughs> บวชชีอยู่วัดให้ลูกให้หลานหมดแล้ว
อืมเขารู้ให้ร้านไปแล้ว
น้องบีต้มน่องไก่ไว้พอดีน้องบีบ่ทันหิวพี่น้อง มันมีมาม่าอยู่ แม่คือบ่ต้มใส่มาม่า
ยังไม่ละ
พาอีจอยไปรูดมาเมื่อวานนี่มาม่ารูดคนละครึ่งมื้อแลงสิพาขึ้นไปอีกอยู่คันบ่ค่ำ
ถ้าถ้าบ่มีสอบก็สิขายแม่มันเลยเนาะบีเนาะ
โอ้ยพับใส่ถุงพับใส่กระเป๋าโลด
ถ้ามันถ้ามันบ่มีสอบไว้บ่เอาไว้เด้อพี่น้อง
อืม หาค่ารถเกี่ยวเนาะจักค่ารถเกี่ยวจักค่าปุ๋ย
จะเอาไว้ตั้งแต่อั่น เออเพราะว่ามันเป็นหนี้หลายโพดนะ
ค่าค่าปุ๋ยนั่นเจ็ดสอบทั้งหมดพี่น้อง ดอกดอกเพิ่นอีกสองสอบเด้ ดอกรายเดือน แต่ว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยกลุ่มนั่นพ่อไปเอารอบแรกห้าสอบพู้นเด้
ดอกรายเดือนเด้อพี่น้อง ปุ๋ยกลุ่มบ่ได้คิดนำเพราะว่าปุ๋ยกลุ่มมัน
เดือน มีนาเมษาพู้น
สี่พันกว่า
แม่นอันนี้รายรายเดือนนี่เอามาวางเอามาตอน
ตอนเขาสากเขาอัน
มันม่านแล้ว
มันแล้ว
สองสอบ
มันบ่ขึ้นก็เลยเอาต้องมาใส่อีก
สอบละพันกว่าบัดนี้เขาคิดดอก
เดือนละ
ดอกรายเดือนพร้อม ไหนจะค่ารถเกี่ยวอีก
ไหนสิค่ารถเกี่ยวอีก
ค่ารถเกี่ยวนี่เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบกะกะตัดไปซุมของพวกหน้านำแม่นบ่ล่ะ
มันเหลืออยู่หาไร่หาไร่กัน
แม่นกะก็สิเหลือประมาณห้าไร่ที่เราแยกออกจากเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแล้ว
เจ็ดร้อยห้าสิบเหลือห้าไร่
นั่นล่ะพี่น้องก็คูณมึงเกือบตีไปซะเป็นหมื่นไปแม่นแม่นบ่ล่ะกับรวมค่าปุ๋ยน่ะเฮ็ดนาแต่ละเที่ยวบ่ทันได้รวมหยังอีกเดะบ่ทันได้รวมค่ารถไถ
บ่ได้นั่นเลย บ่ได้รวมค่ารถแก่
ไถตอนตอนไถหว่านอีกบ่ทันได้รวมไผว่าเฮ็ดนาแต่ละปี
สิได้ดีบ่ได้ดีดอกแต่ว่าคำนวณจะตักข้าวเหนียวไว้ดอกข้าวเจ้าสิขายเบิด
สำบาย แม่น ขายหมดโลด พับกระเป๋าเลยพี่น้องสำบาย
มา
ผู้ใดอยากกินซื้อเอาใหม่
ข้าวเจ้าเฮาบ่เปลียงดอก
<laughs> แม่นเปลียงแต่ข้าวเหนียว
เปลียงแต่ข้าวเหนียว
เปลียงแต่ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามันบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังมันจะเอาไว้บ่ได้สิไปเทก็เทบ่ได้เพราะว่าข้าวเหนียวเฮามันอันนั้นแล้วใส่กระสอบบาดข้าวเจ้าเฮาสิไปเทเทบ่ได้พี่น้องมันก็ต้องใส่กระสอบคือกันใส่กระสอบกับหนูกัดบาดนี้บ่มีกระสอบสิใส่
ง่ายๆเลยบ่ต้องให้ไผกิน
ไม่ต้องให้ใครกิน
เสร็จเรียบร้อย พับใส่ค่ารถเกี่ยวพอ
เรียบร้อยพอแล้ว
ว่าแต่ได้ค่ารถเกี่ยวแล้วบ่มีแนวจ่ายเนาะ
เราจะได้ค่ารถเกี่ยว มา
เฮ็ดจั่งใดได้
มาจะได้ค่ารถเกี่ยวค่าปุ๋ย
แม่น
โอเค
ขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ด
ใจดำแล้วต่อไปนี่บ่ใจดีแล้ว อือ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 จะเพิ่นนั่นไก่นี่หยามาแตะย่ำไหนบ่นี่
โอ้ย อันมื้อเช้ายังแดงจึ่งครึ่งอยู่แหมต้มไก่ไป น้องบีได้มาต้มใหม่บัดนี้เอาใส่กับผักไม้กับอิหยังมาโอ้เนาะเออจะเว้าซะเถาะ ก็แดงจึ่งครึ่งอยู่หม้องเราล่ะต้มฮอดกลางคืนต้มฮอดยามมื้อเช้าย้านแต่บ่เปื่อย
ออกไป พอมึงกำลังกินนั่น หมากอันอันสม
ส้ม บีล้างออกหมดแล้วทั้งส้มทั้งกล้วย
กล้วยบาดมึงมึงก็เลยมึงก็เลยวางสิ
อย่าไปให้เลากินกล้วย
มึงก็เลยว่าได้หยุดจะกินกล้วยกูวางสิเป็นหยัง
ข้อยสั่งแล้วห้ามกินกล้วย
พญาลานหัวขวานน่ะเนี่ย มาจ้างมันนั่นแค่กล้วยเจ้าจะกินกล้วยกล้วยกินบ่ได้อยู่
ยังยังบ่ทันได้รู้อันนี้อยู่พี่น้องยังห้าสิบห้าสิบอยู่ของเลาแค้นกล้วยว่าซั้นเขาเจ้าเว้ากันแต่ว่าอันนี้น้องบีบ่ทันได้ฟังจากพี่น้องเพิ่นแท้เดะ
บ่ทันได้ จากพี่น้องเขาเจ้าล่ะ
อันนี้ได้ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันจักจักสิความใด
จักยังไงบางคนเพิ่นก็ว่าเบิดแล้ว
แม่นลางลางคนก็ว่าคืนแล้ว
เพิ่นกับ บางคนก็ว่าขึ้นแล้วจักจังได๋ความนี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปถามอยู่เพิ่นก็ว่าเอาไว้เบิ่งซะก่อนว่าซั้น
อืมเพราะว่าหลานเขาเจ้าก็เป็นพระอันหมอเป็นพยาบาล
แม่น หลานเพิ่นเป็นหมอเป็นครูหมด
หลานมันเป็นพยาบาลเป็นหมอแล้ว
วางว่างานหมอลำจกเงินให้น้องพิม
อืม
ย้านเพราะว่ามีน้องพิมผู้เดียวหมดบ้านขอได้เอ้า
นั่นเรียกคือ
เอาเอาให้น้องพิมมาซาวบาทซาวบาทแล้วแล้วบัดนี้
บ่พอ
น้องพิมซื้ออั่นลูกชิ้นอยู่บัดนี้
จานหลานบ่พอกิน
เอานี่ไอ้อิหยังเพิ่นเพิ่นเหลือจากเพิ่นซื้อเหล้ามายังสิบบาทเอานี่มันสิบ่อิ่มว่าซั้นเอาให้หลาน
แต่ว่าแม่นพี่น้องหรอกพี่น้องร่วมบ้านพี่น้องก็อัน
แม่นแต่ว่า เลา
เป็นหมู่ของน้องไส้อยู่บ้านเนี่ย
เลาว่าน้องพิมนั่นมันอ้วนคือเลาเอาง่ายง่ายของเลาก็เลยเที่ยวหยอกแต่หลาน
เป็นหมู่อัน
<laughs> อีอ้วนอยู่หั้นล่ะ
เป็นหมู่ตาแดงเนาะ
แม่นอ๋อรุ่นน้าแดงบ่
รุ่นตาแดง
อืม บัดนี้เขาเขาเจ้าอั่นน้องบีบ่รู้เรื่องเดะแม่อยู่นาพู้น แม่แม่แม่เลาเข้ามามาถามเขาเจ้าอีกว่าซั้น มาถามเพิ่นบัดนี้อั่นอิหยังว่าอั่นเพิ่นแค้นกล้วยเข้ามานั่น
เห็นเพิ่นลงเฟซ
แต่ว่าน้องบีว่าหือบีก็บ่หนูบ่ไอ้น้องบีบ่ได้เบิ่งไอ้เฟซ
เฟซ
เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องบีปวดหัวแล้วกินยาแม่มันกุมนอนแต่สองทุ่มคือบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลย บ่ได้เบิ่งเลยแล้วหลับจนสอดแจ้งจนตีสี่กว่าของเมียน้องพิม
เมื่อวานนี้ยังมาแรงค่ำๆรถอันโรงพยาบาลมาเอา
อืม
เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวแม่พี่น้องเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวแล้วว่าซั่น
สิล้างปากจั่งซี้เนาะ
บาดนี้อันร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกับแม่นร้านเอี้ยร้านยิ่งเข้าเจ้านั่นล่ะ
สิกินกล้วย ร้านพี่น้องเพิ่น
บาดเขาก็มีกล้วยไว้ให้กิน
คืออยู่ในตลาดเนาะเพิ่นแขวนไว้
แล้วก็นั่งกินดีๆนี่ล่ะ บาดนี้ หมูเขาเลยมาจาดกันบาดกล้วยก็เลยเข้าไปในปากเลยก็เลยคานี่ล่ะหมอดูดออกมาอืม
สะเดิดเลย เขาเจ้าเอาออกบ่อืมมันอัดหลอดลมแล้วเนาะ
หมอวิสีดูดออกมาอืม
เลาแฮ่งคนผู้ใหญ่
บาดนี้สมองสมองมันก็เลยขาดออกซิเจน
คนแฮ่งอั่นผู้ใหญ่
แล้วมันคนผู้ใหญ่
นี่เดี๋ยวจังใดให้รอฟังอีกพี่น้องอันนี้พวกน้องบีกับแม่ก็บ่ทันได้
บ่ทันได้ปานใดดอกบ่ทันรู้
รู้ว่า ไปจังใดมาจังใดได้ยินแต่ไทบ้านเว้า
ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามา
น้องบีออกไปส่งน้องพิมพ์กับคนเต็มเฮียนอยู่ก็บ่กล้าถามเพิ่น เพราะว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยแม่ก็จักสิว่าจังใดผู้ใหญ่เพิ่นเข้าไปถาม
แต่ว่าก็มีคนเว้าว่าเพิ่นก็มาเอาเต็นท์ไปแล้วล่ะ แห่งจักจังใดบางทีเขาเจ้าสิเอามาถอดบ้าน หรือบางทีเขาเจ้าก็สิเอาไว้พุ่นตายยังสิเอามาบ่แม่นว่าตายดอกตุย ตุยยังสิเอามา
แต่ว่าเขาเจ้าก็เพิ่นว่าคืนแล้วจักสิความใดแท้แม่น
จักความใดแท้พี่น้อง
น้องบีก็บ่ทันเข้าไปในบ้านเด้แต่มื้อเช้าแต่ไปส่งน้องพิมพ์เลยบ่ทันได้รู้เรื่อง
เอ้ยบ่รู้
ก็ขอให้เราคืนเนาะลิโตน
พูนมันทางออกพุ่นเนาะมันไกล
เฮียนทางออกขอให้เราคืนซะคันทานี่ก็ได้ลิโตนเรา
พี่ตนคนผู้ใหญ่
หน้าก็อยู่ทางพุ่นล่ะทางนำพวกน้องบีทางพุ่น
ขึ้นไปเล่นน้ำดีๆเลย
ลิโตนเรา ให้ส่วงให้เซาซะ ไปเว้าจาสู่กันฟังพี่น้องไผคิดฮอดแม่มารายงานตัวแล้วมื้อนี้
มาแล้ว
มาเห็นแล้วฮ้องแต่เขามาเด้นี่
ปวดหัวอยู่แห่งละแห่งต้องเฝ้าเอา
ฮ้องแต่เขามาพี่น้อง
เขาเอาน้ำ
ฮ้องแต่เขามาบ่แม่นว่า เขามาแต่นี่เด้มื้อมื้อเช้าเขามาคราวหนึ่งออกไปอีกบัดนี้ก็ฮ้องแต่เขามา
อืม
ให้ไปซื้อน้ำมัน
ออกไปว่าจะเอากล้วยออก
น้ำมันมาไว้ให้ต่อตัดหญ้าให้ต่อไปเฮ็ดงาน
บาดนี้เอากล้วยออกก็บ่ได้มันน้ำเลิก
น้ำมันไหล
กำมันไปฟอง
มันสิของเสียก ไปน้องบีขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง คลิปนี้คลิปที่ผ่านมาอุ้ยนกอีหยังนั่นบินพูดนะ ตัวบ่ใหญ่เลยไปก่อน
นกอันนั้นจะ
สวัสดีจ้า
นกอันไอ้ย่าง